สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพบกันนะครับเป็น คลิปที่2นะครับส่งท้ายเย็นวันนี้แล้วกันนะครับกับล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Toyota Fortuner นะครับ TRD นะครับเป็นล้อขอบ 20 นะครับตัวนี้เป็นล้อนะครับที่เป็นสีของเวอร์ชัน2นะครับ ถ้าเกิดว่าล้อตัวนี้ นะครับที่เป็นเวอร์ชัน1จะเป็นล้อโทนสีดำ แบบนี้ทั้งวง นะครับแต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน2เมื่อไหร่ ทาง Toyota จะปัดหน้ามาให้เป็นสีเงิน นะครับแต่ข้างในเป็นเหลือบดำเหมือนเดิมอันนี้แล้วแต่ชอบนะครับมันเป็นล้อตัวเดียวกัน นะครับทุกอย่างเหมือนกันนะครับคุณจะออกรถ Toyota ตัวหนึ่งอยากใส่ล้อตัว2เปลี่ยนได้เลย นะครับจะใส่รถตัว2อยู่อยากเปลี่ยนล้อไปใส่ตัว1สีดำใส่ได้ไหมใส่ได้เลยนะครับทุกอย่างเหมือนกันตัวนี้เป็นล้อแท้ของ20นะครับขอบล้อมีตา TRD นะครับจุด mark นะครับที่คุณต้องรู้นะครับเพราะว่าล้อตัวนี้มีล้อปลอม นะครับและบางทีปลอมเหมือนด้วยแยกไม่ออก นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับเป็นขอบ20กว้าง7นิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่30ล้อตัวนี้จะไม่มีตาโตโยต้าแปะไว้นะครับจะเป็นตา TRD เท่านั้น นะครับเป็นตา TRD เท่านั้น นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ TRD ชื่อเต็มก็คือย่อมาจาก Toyota Racing Development นะครับก็คือว่าพูดง่ายคือ Toyota สั่งผลิตนั่นแหละนะครับเป็นค่ายที่ผลิตล้อให้ Toyota พร้อมชุดแต่ง TRD นะครับก็เอาเป็นว่าล้อตัวนี้เป็นล้อแท้ผมรับประกันนะครับถ้าคุณไปเบิกใหม่ที่ศูนย์ล้อ4วงประมาณ 100,000 บาท นะครับฟังไม่ผิดนะครับ4วง 100,000 บาทคุณไปซื้อล้อแฟชั่นนะครับถ้างานทั่วไปก็ 3-4 หมื่นแล้ว นะครับแบบเอาแบบเกรดดีๆหน่อยนะแต่ถ้าเป็นล้อแท้ขอบใหญ่ๆแบบนี้พอบอกทะลุแสนเหมือนกันนะครับถ้าคุณจะเทียบ นะครับในราคาที่ผมขายให้มือสองเนี้ยราคาไม่แพงถ้าคุณเทียบแท้คุณต้องเทียบแท้ด้วยกัน นะครับคุณจะเทียบล้อนี้เป็นล้อแท้กับอีกล้อนึงที่เป็นล้อปลอมในราคาใกล้เคียงกันแล้วบอกว่าซื้อล้อแฟชั่นดีกว่าอันนี้ถือว่าคุณคิดผิดนะครับเพราะว่าความแท้กับความไม่แท้ในราคาเท่ากันเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้ นะครับผมจะบอกได้เลยว่าล้อเดิมแท้มีข้อดีตรงที่ว่าคุณได้ของแท้ในราคาไม่แพง นะครับแล้วก็พร้อมใช้นะครับใส่ใช้งานได้ทันทีนะครับไม่ต้องดัดแปลงใส่ได้แม้กระทั่งรถรุ่นก่อนๆได้หมดนะครับสนใจทักมาได้นะสินค้ามีไม่เยอะนะครับเราเหลือน่าจะประมาณ 1-2 ชุดเท่านั้น นะครับก็เหมือนเดิมนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับร้านเราไม่มีสาขาอื่นนะครับมีสาขาเดียวคืออยู่แถวเซ็นทรัลพระราม2อยู่บางขุนเทียนชายทะเลนะครับร้านอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ